ถึงแล้วค่ะ วัดสระเกศภูเขาทองนะคะ ที่อิ๋วจะพามาเที่ยวค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศตรงหน้าวัดนะคะ อันนี้ทางขึ้นภูเขาทองนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ มีน้ำตกสวยงามนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นของสัตว์ต่างๆ แล้วก็พระพุทธรูปค่ะ
และใครที่จะ
สวยงามจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ทำให้สำเร็จแต่การลงไปก็ให้นึกถึงรัชกาลที่สามท่าน นึกกันให้ดี นี่เรื่องเสดาชนะ
บรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้นะคะ
และมีสิ่งที่สำคัญยิ่ง แก่สังคม
น่าเดินขึ้นไปมากเลยค่ะ วันที่ไปนี่ก็ฝนตกนะคะ อากาศจึงไม่ร้อนค่ะ
พระองค์ทรงมี
แต่ถึงวันธรรมดาก็ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ
เสด็จกรมพระยากำแพง
แล้วก็น้ำตกข้างๆทางนะคะ
ทรงไว้ ว่าทรงปรารถนาที่จะให้มีภูเขาทองอย่างกรุงศรีอยุธยา
ทำให้รู้สึกเย็นสบายค่ะ
คือในกรุงศรีอยุธยานั้นแม้แต่ปัจจุบันนี้ใครไปนั้นก็จะเห็นภูเขาทอง
เดินขึ้นไป สูง มากเหมือนกันนะคะบนภูเขาทอง
แต่นี้อยู่ทางห่างจากตัวเมืองไปทางทุ่ง
ภูเขาของกรุงเทพค่ะ
ทางหน้า อ่างทอง
ภูเขาทอง
เป็นถนนสายเก่า
เป็นเหมือนทางเดินขึ้นไปสวงสวรรค์นะคะ
ไปทางตัวเมืองอยุธยาก็อยู่ทางซ้ายมือ
ตามทางเดินขึ้นไปก็จะมีเสียงบรรยาย
เรื่องทองที่กรุงศรีอยุธยานั้น ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
ถึงประวัติของ ภูเขาทองนะคะ
กรุงเทพพระองค์ก็ทรงปรารถนาที่จะให้มีอย่างนั้น
จะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม
จึงได้ทรงสร้างภูเขาทองขึ้น
รัชกาลที่สามทรงดำริให้สร้างนะคะ
แต่ว่า ในรัชสมัยของพระองค์นั้นไม่สามารถที่จะทรงสร้างให้สำเร็จได้
แต่ว่า จะแล้วเสร็จ ก็สมัยของรัชกาลที่สี่แล้วค่ะ
เพราะว่าพระองค์ต้องทรงทำหลายอย่างแม้แต่การบูรณะวัดสะเกศอย่างเดียวนี่ก็
ทางเดินขึ้นไปสวยงามมากค่ะ
บูรณะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเงินร้อยล้านไม่ใช่ว่าเงินห้าล้านหกล้านสิบล้าน ต้องใช้เงินเป็นร้อยล้านถ้าใช้เงินเดี๋ยวนี้
บันไดที่เดินขึ้นไปก็เดินสบายๆนะคะ
พระองค์ทรงมีพระราชภาระมากในการวัดแล้ว
ไม่ชันมากค่ะ
ที่จะทุ่มลงไปสร้างภูเขาทองนั้นจะทรงทำยังไงได้ทัน
ต้นไม้เขียวข้างทาง เยอะเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นในรัชสมัยของพระองค์ก็ไม่ทำสำเร็จ
รูปปั้น สวยๆ
มาในสมัยของรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าได้ทรงสร้าง
มีที่ให้แวะถ่ายรูป
ร้อย
หลายๆที่เลยนะคะ
อย่างที่ปรากฏเห็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ก็ต้องนึกว่า
แล้วก็จะมี
ที่ได้เกิดเป็นภูเขาทองขึ้นนั้นเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นแหละ
ระฆังค่ะ เยอะมากเลยค่ะเรียงรายอยู่ตามทางที่ขึ้นไปนะคะ
ได้ทรง ริเริ่มไว้ ถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงริเริ่มไว้
สวยงามค่ะ
จะมีหรือไม่มี ในทางของวัดสะเกศนั้นก็ควรจะนึกให้ดี
นี่ค่ะ เสียงก็จะดังกังวานนะคะ
เป็นของวัดสะเกศ
เสียงจากระฆัง
จะนึกว่าเป็นของในศาสนาเป็นของประเชาติบ้านเมืองใครจะมาช่วยรักษา
ระหว่างทางเดินขึ้นก็จะมีทางพักเป็นช่วงๆนะคะ
เราอยู่เราก็รักษาไป แต่ไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ว่าเราเก่งเรามี
สวยงามไหมคะเพื่อนๆ
จะไปเรียกวัวคนโน้นคนนี้เขาไม่ได้ เราก็ต้องนึกว่านี่เป็น
เขาก็จะมีเวลาบอกขึ้นลงเข้าชมนะคะภูเขาทอง
ที่เป็นสมบัติของเรา วันนี้ ไม่ใช่เป็นของเรา
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
เราอยู่ ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ดูแลรักษา
ในช่วงพักก็จะมีบันไดเดินขึ้นต่อ
ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโนติยะมหาเถระ
ใกล้ถึงแล้วนะคะ บนยอดภูเขาทองค่ะ
ที่จะมาบูรณะเป็นการใหญ่
แต่ช่วงนี้ก็จะสูงมากแล้วนะคะ
เพราะว่าภูเขาทองนั้นกระทบกระเทือนจากสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วว่าบนภูเขาทองนั้นน่ะ
ไม่มีต้นไม้ ยอดไม้สูงกว่ายอดไม้แล้วค่ะ สูงมาก
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนำปืนกลไปตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ
นี่บรรยากาศสวยๆรอบๆนะคะ
เพื่อที่จะยิงต่อสู้กับเครื่องบินที่จะมาทิ้งระเบิด
ที่เรามองลงไป
แต่ว่า
ช่วงนี้ก็จะขาสั่นแล้วค่ะ
ก็มีความเอียงข้างหนึ่งของภูเขาทอง
เป็นโรคกลัวความสูงด้วยค่ะ
จะทิ้งระเบิดใกล้ๆก็ไม่ถูกภูเขาทองสักทีหนึ่ง
เพราะว่าไม่มีต้นไม้บังข้างๆแล้วนะคะ
แต่ว่ากระทบกระเทือน
ด้านบนสวยงามไหมคะ
มี ศูนย์ที่ไม่ตรงเอียงไปแต่มีส่วนชำรุด
ใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
ทรุดลงไป ในสมัยของเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชญาโนติยะมหาเถระ
บรรยากาศนะคะวิว
ทรงเห็นความสำคัญของภูเขาทองซึ่งเป็น
รอบๆภูเขาทองค่ะ
ถึงค่า ของวัดและของประเทศชาติบ้านเมืองของศาสนา
ขาสั่นค่ะ
จึงได้ทรงวางแผนการบูรณะภูเขาทองเป็นการใหญ่
กลัวความสูงด้วยนะคะ
โดยมีกรมชลประทานซึ่งในสมัยนั้นหม่อมหลวงจุลภาคจำตูเป็นรัฐมนตรี
อีกนิดนึงค่ะจะถึงแล้ว
เป็นผู้รับการดำเนินเป็นผู้รับดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งสิ้น
สวยงามนะคะ
มีความถาวรมั่นมั่นคงแข็งแรงปรากฏอยู่ถึงปัจจุบัน
แต่ว่ากว่าเราจะขึ้นไปถึงก็สูงมากอยู่เหมือนกันค่ะ
และด้วยเหตุนั้นแหละด้วยการซ่อมครั้งนั้นแหละจึงได้ทราบว่า
นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆต้นไม้แล้วก็วัดสระเกศนะคะ
พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นน่ะอยู่ที่ไหน
อยู่ด้านข้าง
ทราบกันเมื่อบูรณะไปสังขรณ์ใหญ่คราวนั้นเอง ในปัจจุบันนี้ก็จะมีคนรู้น้อย
เดินขึ้นไปด้านบนด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
พระบรมสารีริกธาตุ ที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าได้รับมาจากประเทศอินเดียนั้นบรรจุอยู่ที่
ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ
เมื่อซ่อมใหญ่คราวนั้นก็รู้กันว่าอยู่ที่ไหน
เป็นวัดสำคัญ ของไทยวัดหนึ่งเลยค่ะ แล้วเป็นสถานที่สำคัญ
และในหลวง
ก็คือภูเขาทองวัดสระเกศนะคะ
ปัจจุบันนี้ เสด็จมาทรงบรรจุ ลงไปในที่เดิมที่อยู่
นักท่องเที่ยวต่างชาติ
บนบรม
เดินทางมา
ทอง
ก็มาเยี่ยมชมที่นี่เป็นไฮไลท์ของกรุงเทพแห่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
สมเด็จพระสังฆราชญาโนติยมหา
ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ด้านบน
ตั้งแต่พระชนมพรรษาของพระองค์
อีกนิดนึงค่ะ
ย่างเข้าปีที่เก้าสิบพระองค์ยังเสด็จไปบนยอดดอยภูเขาทอง
จะมีระฆัง แล้วก็ปลูกดอกบัวตามทางด้วยนะคะ
เพื่อไปปิดทองบูชาพระบรมสารีริกธาตุ
ระฆังเรียงรายเยอะมากเลยค่ะบนภูเขาทอง วิวสวยๆค่ะเพื่อนๆ
พระองค์ได้ทรงถือว่าภูเขาทองนั้นเป็นสิ่งสำคัญ อย่างยิ่ง จึงได้ทรง
วันนี้ที่มาก็ฝนตกนะคะ
พระเณรภายในวัด
ฝนตกเป็นระยะระยะมีเมฆฝนตลอด
เคยมี
ก่อนมาถึงฝนก็ตกแต่พอใกล้จะถึงภูเขาทองฝนหยุดนะคะ
หนังสือพิมพ์เคยยกย่องหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเคยเขียนไว้ว่าเป็นเงิน
อิ๋วเลยขึ้นมาข้างบน
ทอง ของกรุงเทพมหานคร
ภูเขาทองเดินขึ้นมาได้
แต่ว่าบางคนก็ไม่
ไม่งั้นก็คง
สนใจกัน
ขึ้นมาลำบากนะคะเปียกนะคะ
ทางวัดนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ญาโนทยมหาเถระพระองค์ได้ทรง
สวยงามไหมคะเพื่อนๆ
ไว้ทรงบอกไว้ได้ช่วยกันรักษาดูแลสืบต่อมา
สูงมากๆเลยนะคะภูเขาทอง
นอกจากนั้น นอกจากภูเขาทองที่สำคัญดังกล่าวแล้ว ท่านทั้งหลายก็ควรจะทราบไว้ด้วยว่าที่วัดสะเกศนี้มีพระอัฏฐารส
ใช้เวลาเดินประมาณ สิบนาทีนะคะ
พระสำคัญองค์หนึ่ง
กว่าจะขึ้นมาถึงบนยอดนะคะ
ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงนำมาเท่านั้น นี่ก็ถือเป็น
นี่ค่ะบรรยากาศด้านบน
เจ้าอยู่หัว
ถ่ายลงมาจากภูเขาทองนะคะ
และความความสำคัญของวัดสะเกศเป็นอย่างยิ่ง
วิว ตึกลานม่อนช่องสวยงาม และด้านในนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ เยอะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ ก็จะไหว้พระกันตรงนี้นะคะ ซื้อดอกบัวไหว้พระกัน บรรยากาศค่ะ ขึ้นมา สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ รูปถ่ายก็ไม่เท่าได้มาเห็นจริงนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาส
ใจ
มาเที่ยวชม
ที่มาเป็นหนังสือได้ จากยกตัวอย่างเถิด
วัดสระเกศนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่า
ตกหนัก ตกเบาสลับกันไปนะคะ
ที่ให้ท่านทั้งหลาย ว่าในเรื่องที่สร้างวัตถุและส่วนใหญ่ ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการและประการใด
แต่ว่าได้ขึ้นมาบนนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ
เพียงแต่ขอ อย่าลืมว่าพระการสงเคราะห์ก็คือวัตถุสิ่งและเนื้อตัว
เพราะว่าสวยงามจริงๆค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวชมไหว้พระกันบนภูเขาทองนะคะ
ก็ เราก็พบ สอน มาขออนุญาต
สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่เป็นพระนอนนะคะ
ก็ได้ นี่ก็เป็นการแก้ข้อข้องใจอย่างหนึ่ง
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
บางคนก็นึกว่า
ได้เห็นวิว
เราไม่สามารถว่าภาษาบาลีได้
สวยๆ
จะรับศีลอุโบสถได้อย่างไร
มองไปได้ไกล
คนแขกก็ว่าภาษาแขกก็แล้วแต่จะว่ากันไปตามภาษาของตนของตน
ๆเราสังเกตนะคะ ผู้คนก็ยังเดินขึ้นมา
เป็นภาษาว่า ที่ท่านอธิบายไว้
เรื่อยๆค่ะ
ในหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องมงคลนี่แหละ
แม้ว่าฝนจะตกนะคะ
ไม่ใช่ว่าเอาเอง ในหนังสือท่านกล่าว
นี่ค่ะได้ขึ้นมาบนยอดภูเขาทอง หรือสวรรค์ ภูเขาทองแล้วนะคะ บรรยากาศ รอบๆวิว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ แต่ว่าต้องรีบถ่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกเปียกค่ะ ฝนตกเรื่อยๆค่ะ ไม่หยุด สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ
มาจากอัมพวา
ฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะคะ
แต่วันจันทร์สามใจ
แต่ความสวยที่เราได้เห็น
ได้เห็นว่าพระพุทธเจ้าพระสงฆ์
ก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ
จำได้ แต่บาปอกุศลนั้น
ฟ้าจะมีเมฆแต่ว่า
ท่านกล่าวไว้โดยเฉพาะ
ก็สวยงามค่ะ
เอาไว้ถวายเข้าไป
อันนี้อยู่ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ทางที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ก็ สวยงามเหมือนกันค่ะ ต้นไม้ เยอะเลยนะคะ จัดได้สวยงามมากค่ะ สดชื่นนะคะ ได้เดินชมแล้วก็อยู่แถวๆนี้ค่ะ แม้ฝนจะตกแต่นักท่องเที่ยวก็มาตลอดนะคะ ทั้งคนไทยและต่างชาติก็เยอะมากเลยค่ะ
แต่โรคที่เกิดจากสุรานั้นมีมากเหลือเกิน
ไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ